สวัสดีครับ อยู่กับ The Isaan Record Podcast นะครับ กับผมนาวีอาชวิทย์อินหาครับ
สวัสดีค่ะแป้งวิสัญญางามนาค่ะ
นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับกรณีมรณสักขีนะฮะซึ่งหลายๆท่านก็อยากทราบว่ามรณสักขีคืออะไรนะฮะก็วันนี้เราก็จะได้มาเล่าเรื่องนะฮะให้ทุกท่านฟังว่าเกี่ยวกับคำนี้เป็นมีที่มาที่ไปอย่างไรและเกิดขึ้นที่ไหนนะฮะ ก็ส่วนตัวเดี๋ยวขอถามแป้งก่อนว่าแป้งรู้จักคำว่ามรณสักขีมาก่อนไหม
ไม่นะถ้าก่อนที่แบบเราจะลงไปทำงานทำแบบเรื่องนี้ใช่ไหมแป้งก็ไม่เคยรู้จักมรณะสักขีมาก่อนเลยแบบมันก็เป็นคำแปลกๆคำหนึ่งที่อะไรวะเกี่ยวกับอะไรวะถ้าพูดขึ้นมาแล้วอะใช่ไหมอืม
เออเออเออเพราะว่าส่วนตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกัน คือได้ยินมาในแวดวงของละครเวทีเนาะคนทำละครหรือว่าคนทำกิจกรรมอย่างเงี้ยเขาจะพูดคำนี้เยอะ
อืม
ซึ่งเราก็ ก่อนหน้านั้นเคยเห็นผ่านๆในหน้าฟีด Facebook หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะก็ไม่ได้สนใจว่ามันคืออะไรนะฮะก็ลองได้มาศึกษาได้มาอะไรอยู่ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวคาทอลิก ในดินแดนอีสาน
อืม
อ่ะในมุมมองของความเป็นคาทอลิกกับดินแดนอีสานอ่ะในมุมมองแป้งอ่ะแป้งมองว่ายังไง
บางคนเนาะก็จะมองว่าแบบศาสนาคริสต์ คาทอลิกอย่างเงี้ยมันเป็นศาสนาที่มาจากที่อื่น
อือหือ
ที่มาจากต่างประเทศจริงๆแล้วก็ไม่ได้ต่างจากศาสนาอื่นในไทยหรอกก็มาจากต่างประเทศทั้งนั้นแหละแต่ว่าแบบมันดูมีความเป็นฝรั่งมันดูเป็นแนวคิดที่แตกต่างไปจากขนบเดิมที่
อือหือ
ได้ใช้ชีวิตอยู่เป็นศาสนาที่เข้ามาใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพิ่งมีการเผยแพร่อะไรเงี้ย
อือหืออือหือ
มันก็ดูจะไม่ค่อยเป็นไปตามกับความเชื่อของคนอีสานสักเท่าไหร่ที่อยู่กับวัฒนธรรมฮีต12คอง14จะอยู่กับ
อือหือ
พวกผีหรือว่าการ ไหว้อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนาวีว่าไง
อือหือ อืม ก็ คือส่วนตัวเราเนาะเราโตขึ้นมาในสังคมครอบครัวที่เป็นพุทธแบบพุทธจ๋าเลยอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันแปลก คือตอนเด็กๆเลยนะตอนเด็กๆอ่ะคิดว่ามันแปลกเลยเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของฝรั่ง ที่มันมาอยู่ในวัฒนธรรมพื้นถิ่นของคน Southeast Asia แต่ในความรู้สึกนะตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้มี concept ที่เรียกหรอกว่าอันนี้คือ Southeast Asia อันนี้คือ Western Culture หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่เรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่เหมือนกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เป็นอยู่ อันนี้นะความคิดตอนเด็กนะฮะ
อืม
ว่า ว่ามีความรู้สึกแบบนี้กับศาสนาคริสต์ที่เป็นคาทอลิกที่เข้ามาแต่ถามว่าในครอบครัวของตัวเองเนี่ยมีไหมคนที่เป็นคาทอลิกคือเชื้อสายแม่เนาะเป็นตระกูลใหญ่ นามสกุลใหญ่ของสกลนคร
อืม
นามสกุลหนึ่งนะฮะแล้วในครอบครัวของเราในครอบครัวใหญ่ของเราเนี่ยก็จะมีสายที่นับถือพุทธ
อืม
และมีสายที่นับถือคริสต์เหมือนกันเพราะว่าทางพี่ชายของคุณตาเนี่ยเขาได้แต่งงานกับคนที่เป็นคาทอลิก
อืม
ที่มาจากบ้านท่าแร่สกลนะฮะก็เลยทำให้ครอบครัวสายหนึ่งของเราอ่ะเป็นคนคาทอลิกแต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า เราเข้าใจเขามากความเข้าใจกับคาทอลิกมันมีน้อยมากเนาะ
อืม
มันก็เลยดูเป็นเรื่องแปลกไป ถ้าพูดถึงแล้วอ่ะในเรื่องของ มองการมองแปลกอะมันไม่ใช่แค่พวกเราที่เป็น generation ใหม่ที่ว่ามองแปลกในสมัยเราเด็กๆเนาะ
อืม อืมแต่ว่าของแป้งอาจจะค่อนข้างแตกต่างจากนาวีเรื่องเกี่ยวกับเราที่อยู่ในครอบครัวพุทธไม่ได้มีคนที่อยู่ในไม่ได้มีคนนับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าเราอะ
อืม
เรียนอยู่ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคาทอลิก
อืม อืม
ตั้งแต่อนุบาลจนป.6 เลยก็คืออยู่มา9ปีเกือบ10ปี ซึ่ง มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เด็กพุทธน่ะรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้ความหลากหลายของศาสนากับเพื่อนของตัวเองนะมันไม่ได้ดูแบบแปลกหรือแตกต่างจากสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ว่าแบบความแปลกแตกต่างมันทำให้อยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือมันคือความตื่นเต้นของเด็กอะที่จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อเพื่อนทำอย่างนี้เพื่อนทำพิธีนี้เฮ้ยมันมีอันไหนไหมอีกที่มันเหมือนกันหรือว่าข้อไหนที่มันเป็นจุดต่างอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
มันก็เป็นความสนุกของเด็กพุทธที่ไปเรียนในโรงเรียนคาทอลิกเหมือนกันนะอันตอนนั้นน่ะ
อืมเพราะว่าในสกลนะโรงเรียนคาทอลิกเยอะ
อืม
โรงเรียนคาทอลิกเยอะเพราะว่าด้วยความที่ ศาสนาเนาะศาสนาก็ blend in ไปเกือบทุกที่เลยในเกือบทุกอำเภอนะฮะอันเนี้ยเป็นมุมมองความแตกต่าง
อืม
ที่เรามองว่า มันอาจจะไม่คุ้นชิน ของคนสองคนเนาะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเรื่องความแตกต่างเนี่ยมันมาทุกยุคทุกสมัยมีในทุกชาติ รวมอยู่ในประวัติศาสตร์โลกเกือบทุกชนชาติทุกประเทศเลย
อืม
และรวมถึงดินแดนอีสานเหมือนกันในอดีตนะฮะเมื่อถ้าย้อนไป82ปีที่แล้วและนี่เป็นเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังก่อนที่จะโยงไปถึงเรื่องเกี่ยวกับมรณสักขีเนาะถึงต้นกำเนิดเลยว่าการมองความแตกต่างของคนเนี่ยมันเป็นยังไงมีที่มายังไงใช่ไหม
อืม อืมอมรณสักขีที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือเราพูดถึงของจังหวัดไหน
อ๋อมรณสักขีที่เราจะพูดถึงนะฮะเราจะพูดถึงบ้านสองคอนนะฮะ
อืม
ของจังหวัดมุกดาหารเนาะของจังหวัดมุกดาหารอำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะขอเล่าเรื่อง
อืม
เท้าความเป็นมาก่อนว่าก่อนที่ความแนวความคิดของคาทอลิกอ่ะมันจะเข้ามารุ่มรวยลงหลักปักฐานในดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงแห่งนี้เนาะมันก็มีความเชื่อพื้นถิ่นอยู่แล้วนั่นก็คือความเชื่อเกี่ยวกับ
ผีปอบ
ความเชื่อเกี่ยวกับผีปอบนะฮะพูดก่อนว่าในสมัยเด็กๆเคยได้ยินเรื่องผีปอบไหม
อืม บ่อยู่บ้านฉันก็บ่เว้าเรื่องปอบนะส่วนมากสิเป็นแบบผีที่เขาแบบห้อยเสื้อสีแดงอ่ะผีแม่หม้ายเหรอเขาเอิ้นอ่ะเออแต่ว่าแบบปอบอ่ะอาจสิแบบได้ยินแถวทางอุดรอิหยังจั่งซี้ที่เขาบอกว่าแบบปอบหลายที่เขาเอาบั้งอิหยังอ่ะมาเขย่าเขย่าเขย่าแบบแล่นไปแล้วก็แบบนับนับนับเอายัดใส่ไหว่ามีจักโตจักโตอิหยังจั่งซี้แบบนั้นอ่ะเคยเห็นในข่าวกับแบบ
พี่แม่หมาย อืม อืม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  อืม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  อืมอืมอืม
เขาเล่าให้ฟังผู้ใหญ่เล่าให้ฟัง
อืมอืม
แล้วก็มีแบบปอบตำอีนั่นปอบตำอีนี่เขาก็สิเว้าอิหยังจั่งซี้อืม
อืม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  อืมเพราะว่าอันนี้ก็เคยได้ยินคือกันอันเนี้ยเป็นคนที่เคยได้ยินนะที่
อืม
ในสมัยเด็กๆเลยสมัยเด็กเด็กมากๆเด็กแบบเด็กจริงๆแต่ว่าตอนนั้นก็ยังมีพอความจำได้อยู่ว่า อันปอบมาแต่ ทางอุดรประมาณทางอุดรนี่แหละแล้วกำลังจะผ่านหมู่บ้านเราใช่ไหมฮะเพราะหมู่บ้านอำเภอของเราอ่ะมันจะติดทางหนองหานอุดรอำเภอสองดาวเนาะมันก็จะติดทางหนองหานอุดรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาแบบเขาสร้างกันว่ากำลังผ่านมาทางนี้แล้วให้ไปเอาใบหนาด
อืม
ซึ่งภาษากลางผมไม่รู้ว่าจะเรียกใบหนาดว่าอย่างไรแต่มันคือใบหนาดอ่ะ
บ่แม่นว่าเขาก็เอิ้นว่าใบหนาดหรอ
เอออาจจะเอิ้นว่าใบหนาดแล้วแต่ว่าเออให้เอาใบหนาดมาไว้หน้าบ้านเพื่อกันปอบ
ใบหนาดคือภาษาไทยถูกแล้ว
ใบหนาดคือภาษาไทยใช่ไหมฮะเออให้เอาใบหนาดอะมาไว้หน้าบ้านเพราะว่าจะได้กันปอบที่เดินที่ผ่านมา
เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าปอบตัวนี้จะไปไหนเนาะอันนั้นคือ
อืม
perception แรกเลยที่พูดถึงเกี่ยวกับปอบที่รู้เกี่ยวกับปอบนะฮะ
อืม
และทีนี้ความคิดเกี่ยวกับปอบอ่ะ มันมา มันมาผนวกกันกับเรื่องของมรณสักขีได้ยังไงอันนี้เราต้องเล่าเท้าความไปก่อนว่า เมื่อ มีคนบอกว่าเป็นผีปอบคือผีปอบเนี่ยมันเป็นสิ่งชั่วร้าย
อืม
มันเป็นสิ่งชั่วร้ายมันเป็นเกิดจากการที่ทำผิดครรลองคองธรรมของคนอีสานเช่นหมอผี หมอผีไม่สามารถรักษาศีลธรรมของตัวเองไว้ได้
อืม
บ่สามารถคล่ำภาษาบ้าน
ของมันกิน
เออเออ
อืมก็เลยกลายเป็นปอบ
เออก็เลยกลายเป็นปอบนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาเอิ่นว่าคลั่มเออไม่สามารถคลำได้ไม่สามารถยกเว้นข้อห้ามได้แบบเขาห้ามกินเนื้อสดก็ไปกินเขาห้าม
อืม อืม
มี หาดขาดพรหมจรรย์ก็ไปเฮ็ดแบบข้าห้ามเสพเมถุนห้ามแบบมีอิหยังกันจั่งซี้ก็ไปเฮ็ด
อืม
แล้วพอแบบหมายถึงว่าไม่สามารถรักษาสิ่งพวกนี้ไว้ได้อะ
อืม
และสิ่งพวกนี้มันก็ย้อนกลับเข้าตัวแล้วกลายเป็นปอบไป
อืม
ซึ่งปอบเนี่ยเป็นสัญญาแห่งความชั่วร้ายคล้ายๆกับซาตาน
อืม อืมแต่อีกในหนึ่งนะเรื่องปอบอ่ะมันก็ดูเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเหมือนกันนะสำหรับคนในหมู่บ้านหรือชุมชนใช่ไหมเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างแล้วคนคนหนึ่งสมมติ
อืม อืม
เย่หน่อย สั่งมึงอุ้ย
อืม
พูดมึงได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ค่ะพูดได้ค่ะ
สั่งคุณนะคะคุณนาวีสมมุติว่าเกลียดคุณแล้วเขาก็จะบอกว่า
ได้ค่ะ
อีนะ คุณนาวีไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นู่นนี่นั่นเอาเว้าขึ้นมาเต่าขึ้นมาเว้าสู่ยายหน่อยยายแดงยายหยังเว้าไปเบิดอ่ะสรุปว่ามันคือความเกลียดชังของคนคนหนึ่ง
อืมฮึ
แล้วก็ไปจับผิดหรือว่าจะใส่ร้ายป้ายสีเพื่อที่จะให้เขาเป็นความชั่วร้ายเพื่อที่จะไม่ได้ให้อยู่หรืออยู่ร่วมกันไม่ได้
อืมฮึ อืมฮึ
อืม
อืมฮึ
จากการความเชื่อที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องหมอผี
อืมฮึ
เรื่องศีลธรรมก็กลายเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเป็นความรุนแรง
อืมฮึ
ในหมู่บ้านถ้าพูดถึงแบบมองในมุมการอยู่ร่วมกันของสังคมก็คือเหมือนบูลลี่หรือว่าใช้ความรุนแรงเพื่อที่จะไม่ให้เขาอยู่ตรงนั้น
อืมฮึ อืมอืมเพราะว่าในเมื่อปอบอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของความ
อะไรอย่างเงี้ย
ของลางร้ายของโชคร้ายของตัวร้าย คือถ้าเปรียบในเรื่องละครหรือนิยายอะก็กลายเป็นตัวละครร้ายอ่ะในสายตาของคนในชุมชนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันตามมาด้วยอะไรเหมือนที่แป้งว่าคือตามมาด้วยการผลักให้เป็นอื่น
อืม
หรือว่าการโดนขับออกจากสังคม เช่นแม่มดเหมือนกันกับในแมสซาชูเซตส์ใช่ไหมฮะที่แบบการตีตาคนหนึ่งว่าเป็นแม่มดคือลักษณะเดียวกันเลย
อืม อืม
ของการที่ทำให้คนที่เป็นปอบเนี่ยเป็นอื่นในสังคม
ใช่ อืม
และทีเนี้ยแต่มันรุนแรงมากเลยนะคือเราฟังในยุคของพวกเราอ่ะเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นนิทานปรัมปราหรือเรื่องพูดเล่น
อืม
แต่พอมันเกิดจริงๆแล้วในยุคที่มันร่วมสมัยอ่ะ มันรุนแรงมาก เพราะมันทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าปอบนั้นเป็นตัวยังไงจริงๆเนาะถ้าเราเห็นในตามโฆษณาในหนังหรือว่าในอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถฟันธงได้ว่าปอบนั้นเป็นลักษณะอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
อืม อืมปอบนี่แบบแลนลงไหลงลงลง
เออ เออโลกออกอีหลีบอจะสิแหม
ลงโอง เออ
คือเขาบ่สามารถตอบได้อะว่าปอบมีลักษณะจังใดปอบเป็นโตจังใดอย่างเงี้ยไม่สามารถตอบได้ เพราะฉะนั้น
อืม
ในสิ่งที่มันสัมผัสไม่ได้อะแป้ง มันเลยทำให้ความเป็นอื่นเนี้ยมันเกิดขึ้น
อืม
และเป็นเหตุผลที่ชอบธรรมในการที่จะผลักไสไล่ส่ง
อืม
คนคนนี้ที่เป็นปอบที่โดนตีตาว่าเป็นลางร้ายในหมู่บ้านเนี่ย ออกไปจากหมู่บ้านหรือออกไปจากชุมชนที่เคยอยู่ได้
อืม
ซึ่งน่าสงสารไหมถ้าพูดจริงๆน่าสงสารนะ
อืม ใช่ก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านไปตั้งใจจะไปตั้งรกรากก็ไม่ได้มีคิดมีแผนอะไรที่จะแบบออกไปจากหมู่บ้านนั้นแล้วก็ถูกไล่ออกไปแล้วมันคือความเข้าใจผิดที่มันเป็นความเชื่อที่มาครอบไปแล้ว
อืม อืม
แล้วมันก็ตัด หลักการและเหตุผลไปแล้วเพราะว่ามันเป็นความเชื่อใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็กลายเป็นว่าคนนั้นก็ไม่มีสิทธิ์จะแก้ตัวแล้วถึงจะเล่าให้ใครฟังมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็อาจจะต้องหาที่พึ่งใหม่
อืมอืม
อืม
ซึ่งมันก็พอออกไปจากจุดเนี้ยพอออกไปจากจุดที่อยู่ในชุมชนหรือสังคมเป็นหมู่บ้านเนาะก็ระหกระเหเร่ร่อนไปอันนี้จะพยายามเชื่อมโยงนะครับว่า เรื่องราวมันเกิด ในหมู่บ้านหรือว่าเกิดเป็น ชุมชนคาทอลิกได้อย่างไรเนาะซึ่งอันนี้ก็พูดตรงๆว่า
อืม
มันเกิดจากกลุ่มคนเหล่านี้แหละกลุ่มคนที่โดนใส่ร้ายว่าเป็นปอบ
อืม อืม
ไปอยู่รวมกัน ในบริเวณหนึ่ง
อืม
ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยมันคือบ้านสองคอน แล้วคำถามคือ อะไรที่ทำให้พวกเขาไปรวมกันที่นั่น
อืม มันก็มีจากหลายสาเหตุหลายปัจจัยนะตามถ้าตามความเข้าใจของเราเองคือ หนึ่งถูกไล่มาจากหมู่บ้านด้วยความถูกความเชื่อว่าเป็นปอบด้วยแหละ
อือฮึ
อ่ะหนึ่งก็คือ อาการปอบอะเนาะ ที่แบบอาจจะมีจากความเกลียดชังหรืออาจจะมีอาการมันอาจจะเป็นไข้ป่าหรืออาจจะเป็นโรคระบาดอะไรสักอย่างช่วงนั้นที่
อืม
มันจับไข้คนมันหนาวมันก็สั่นมันก็เหมือนปอบเข้าอาการปอบตำอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
มันก็ถูกไล่มาแล้วประเด็นคือเวลามาเนี่ยมันมาทั้งครอบครัวไง
อืม
มันก็มีทั้งแบบพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยนะมาด้วยกัน แล้วก็เชื่อว่า คนที่มาเนี่ยบาทหลวงคนเนี้ยคุณพ่อเนี่ย รักษาปอบได้
อืม
พอมันเป็นอาการป่วยไข้อ่ะ เขาเป็นหมอด้วยใช่ไหมล่ะก็มียาติดมาบ้างเพราะว่าเป็นฝรั่งอะไรเงี้ย
อืม
เอาลองให้กินอ้าวหายเพราะมันคืออาการเจ็บป่วยอ่ะ
อืม
เขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อเขามียาดีนะเขารักษาปอบได้
อืมอืม
พอมันมีหนึ่งครอบครัวสองครอบครัวย้ายมามันก็อาจจะซ่าตามกันไปแบบ
อืมอืมอืม
ส่งข่าวตามกันไปว่าหมู่บ้านเนี้ยรักษาปอบได้หรือ
อืม
เปลี่ยนศาสนา เพราะว่าศาสนานี้ไม่มีปอบ
อืม
ไม่มีความเชื่อแบบนั้น ก็ เปลี่ยนไม่ให้มีบุญมีบาปเปลี่ยนให้ตัวเองไม่บาปจากการเป็นปอบหรือว่า
อืม
ยกโอนหนีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็ทำให้มีการมาตั้งรกรากที่นี่ ด้วยความเชื่อเรื่องปอบนี่แหละก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านปอบ
อืม อืมก็คือเท้าความมาก่อนว่าในความโชคร้ายก็มีความโชคดี
อืม อืม
นะครับในเรื่องของว่าเมื่อคนที่เป็นปอบมาอยู่รวมกันเยอะๆในบริเวณหมู่บ้านสองคอนในปัจจุบันน่ะ
อืม
เมื่อมาอยู่รวมกันเยอะๆมันเผอิญพอดีว่าคุณพ่อ คุณพ่อบาทหลวงชาวฝรั่งเศสอ่ะได้ข้ามมาพอดีเพื่อแกดูแลสังฆมณฑลแถบนี้เนาะ
อืม
แกก็ได้ข้ามมาเผอิญว่าเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาพกยาที่มันสามารถรักษาโรคได้ทันสมัยอย่างเงี้ย
อืม รักษาโรค อืม
และจริงๆแล้วอ่ะคนที่โดนกล่าวหาว่าเป็นปอบอ่ะ ในใจลึกๆเขาก็เชื่อนะว่าเขาเป็นจริงๆแล้วเขาก็คงแบบหมดอะไรตายอยากแล้วแหละ
อืม อืม
จนมาพบกันกับคุณพ่อเปาโลฟิเกนะฮะอันนั้น
อืม
คือชื่อของท่าน ก็ได้รักษากันได้รักษาโรคแล้วข่าวนี้มันก็สะพัดออกไปเหมือนที่แป้งว่าแบบ
อืม
มัน สามารถรักษา
รักษาปอบได
รักษาปอบได้อะไรอย่างเงี้ย
้อืม
แล้วคุณพ่อและคุณพ่อก็ได้แนะนำอีกว่าอ้าวกลัวเป็นปอบเหรอ
อืม
เปลี่ยนศาสนาสิ
อืม
จะได้ไม่มีปอบ
อืมก็ได้มาอยู่ด้วยกันด้วยไงมันก็คือลึกๆคือเป็นเผยแพร่ศาสนาด้วยก็อาจจะ
อืม
มีหลักคิดทางศาสนาเพื่อที่จะปลอบใจหรือให้ความรักโอบอุ้มกัน ที่มันเป็นแกนหลักของศาสนานี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันมาจากความโหดร้ายการถูกไล่ออกจากหมู่บ้านมันก็ต้องการโอบกอด
อืม อืมอืม
หรืออาจจะ ลองเปลี่ยนศาสนาเพื่อที่จะ
อืม
ลองเริ่มต้นใหม่
อืมอืมอืม
กับที่ใหม่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งแนวคิดเนี้ยเราก็ได้เห็นในสื่อ โทรทัศน์หรือว่าภาพยนตร์มากขึ้นในเรื่องของร่างทรงเช่นเดียวกันนะ
อืม
ใน อันเนี้ยจะเป็นเนื้อหา spoil นิดนึงนะฮะว่า ตัวแม่ตัวน้องสาวของป้านิ่มที่เป็นร่างทรงใช่ไหม
อืม
ที่เขาโดนย่าบาหยันจะเอามาเป็นร่างอะ
อืม
ก็จัดการเปลี่ยนศาสนาซะเลย
เออก็เป็นนับถือศาสนาคริสต์เหมือนกันนะ
เออ ก็เปลี่ยนไปนับถือพระเจ้าซะ
อืม อืม
สิ่งพวกนี้จะได้ไม่ตามไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนละความเชื่อยืนอยู่บนความเชื่อที่แบบ
อืม
เป็นฐานคนละฐานกันอย่างเงี้ยเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หมู่บ้านผีปอบได้เกิดขึ้น
อืม
และจากหมู่บ้านผีปอบได้กลายเป็นชุมชนคาทอลิกที่แผ่ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหมอสอนศาสนาหรือว่า
อืม
บาทหลวงซิสเตอร์ คริสตศาสนิกชนก็ได้หลั่งไหลกันมาที่หมู่บ้านแห่งนี้มากขึ้นมากขึ้นเนาะ
อืม
กับสิ่งที่ทำให้ชุมชนนี้ใหญ่ขึ้นน่ะเท่าที่ทราบมาคือมันไม่ใช่แค่คนที่โดนกล่าวหาว่าเป็นปอบเนาะก็จะเป็นทาสเป็นเชลย
อืม
ที่คุณพ่อเนี่ยที่บาทหลวงเนี่ยได้ไถ่มาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อืม คาดว่าจะเป็นเฉลยจากสงคราม
อืม
ที่มาด้วยกันระหว่างที่มีสงครามเกิดขึ้น
อืม
อืมแล้วก็ไปไถ่ตัวมา มาขออยู่ขออาศัยหรือว่าติดตามด้วยกันมา
อืม
อืมก็เป็นคนอยู่ในนั้น
แล้วก็อันนี้ก็เป็นสื่อกลางมันก็เลยทำให้แบบมันขยายขึ้นเรื่อยๆชุมชนคาทอลิกริมน้ำโขงบ้านสองคอนมันก็ขยายขึ้นไปขยายขึ้นไปเรื่อยๆ และทีนี้ ผลพวงจากการงอกงามทางศาสนา มันก็น่าจะมีเรื่องเนาะแป้งอยากให้แป้งเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่อจากนี้ไหมหลังจากที่แบบว่าพอชุมชนคาทอลิกเนี่ยจากบ้านผีปอบ
อืม อืม
กลายมาเป็นชุมชนคาทอลิกที่โอ้โหใหญ่มากๆแล้วมันมีผลพวงอะไรตามมาไหมจากการที่มันขยายตัวเร็วขนาดเนี้ย
อืม อืมพอมันขยายตัวมันก็เป็นชุมชนที่ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากชุมชนอื่นมากนักนะมันก็ใช้สาธารณูปโภคการเรียนโรงเรียนวัดหรือว่าที่ทำการต่างๆอ่ะอยู่บริเวณนั้นแหละไม่ได้ไกลกันมากร่วมกับศาสนาอื่นๆแต่อาจจะมีเป็นชุมชนที่ติดกันก็จะนับถือศาสนาอะไรแบบนั้น มันเป็นหมู่บ้านที่ มีหลายหลังแล้วก็แบ่งฝั่งเลยนะถ้าเกิดเราไปที่สถานที่นั้นตอนนี้ก็ยังอาจจะพอเห็นภาพอยู่ว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีบริเวณกว้างพอสมควร
อืม
แล้วก็ครั้งนั้นก็มี ตำรวจไหมนะ ใช่ตำรวจไหมเป็นตำรวจที่มาเตือน
อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
ของคนที่อยู่ในชุมชนว่า ให้เปลี่ยนกลับมานับถือศาสนา พุทธ เพราะว่าทางการเขา
อืม
ไม่ชอบแล้วก็ ศาสนาเนี่ยมันมาจากคนที่เผยแพร่ศาสนาซึ่งแบบเป็นคนฝรั่งเศส อาจจะเป็นสายหรือว่า เป็นสายทางสงครามแล้วประเทศไทยก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวทางการก็อาจจะไม่ได้อยากยุ่งเกี่ยวในเรื่องอะไรแบบนี้
อืม อืมอืม
ก็เกิดการห้ามปรามกันเกิดขึ้นในชุมชน
อืมอืม
อืม
มันก็พอมันขยายตัวขึ้น ต้องยอมรับว่าอะไรที่มันขยายขึ้นหรือว่าเติบโตเร็วอ่ะ
อืม
มันก็จะได้รับการจดจ้องเป็นพิเศษ
ก็จะถูกจับตามองแน่นอน
ใช่ฮะ ใช่เพราะว่าด้วยความที่ ต้องเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นศาสนาที่เข้ามาก่อน แล้วมันเข้ามาโดยอาณานิคมของสยามที่เขาสามารถรวมประเทศได้เป็นแผนที่ในปัจจุบันเนี่ย
อืม
มันก็เข้ามาผ่านทางราชสำนักของสยามที่เขากระจายพระพุทธศาสนาออกไปตามภูมิภาค เพราะฉะนั้นความเก่าแก่เนี่ยก็คือเทียบไม่ติดว่าพุทธเนี่ยเข้ามาก่อน ก็คือไม่ใช่ศาสนาพื้นถิ่นแหละศาสนาพื้นถิ่นคือศาสนาผีแต่เมื่อพุทธเข้ามาปุ๊บมันได้หยั่งรากลึกลงจิตใจของคนมาก่อนแล้ว
อืม อืม
แล้วคริสตศาสนามันก็เลยดูเป็นอื่นไปในมุมมองของคนแถบนั้นและในมุมมองของตัวคนจากส่วนกลางด้วยอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเราใช้ชีวิตมันร่วมกันกับพระพุทธศาสนาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม อืม
แม้แต่ประเพณีบางอย่างในคริสต์บ้านเรานะฮะในคริสต์สกลนครคริสต์มุกดาหาร
อืม
คริสต์นครพนมเองอ่ะ
เป็นความลื่นไหลทางศาสนาเพิ่นเรียกว่าอย่างก่อนนะ
เออ การไหลหาดทางวัฒนธรรมนะฮะเป็นการไหลหาดทางวัฒนธรรมมาก
อืม อืม
เช่นอะไรบ้างอะเหตุการณ์ที่คุณแป้งได้ไปสัมภาษณ์วันนั้น
เออที่ไปได้ไปสัมภาษณ์หรอก็จะมี ห่อข้าวต้ม ไปไปวัดเหรอไปโบสถ์
เออไปโบสถ์
เออห่อข้าวต้มไปโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วการห่อข้าวต้มแบบทำบุญ เราก็ทำไปใส่บาตรใช่ไหมล่ะแถวบ้านเราอะแบบเออวันโกนอะไรเงี้ยก็มานั่งห่อข้าวต้มเอาไปวัดอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมมันคือมันเป็น
เออ
concept แบบพุทธแบบพุทธมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันหยั่งรากลึกถึงขนาดนั้นจนแม้กระทั่งว่าคนพื้นถิ่นน่ะที่เปลี่ยนไปนับถือคาทอลิกแล้วเปลี่ยนไปแบบ
อืม
อุทิศตนให้พระเจ้าแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยังดึงวัฒนธรรมเนี้ยที่ตัวเองเคยชินน่ะไปใช้ร่วมกันกับศาสนาใหม่หรือว่าศาสนาที่เรารับ
อืม
concept มาใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบว่า มันก็ขนาดนั้นคือไม่แปลก คือในมุมมองของเราอ่ะมันไม่แปลกที่ คนจากส่วนกลางหรือว่าคนส่วนใหญ่ที่จะมองว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาใหม่ และมันไม่แปลกที่คนที่โดนมองโดนจับตาจะปกป้องตัวเอง เพราะสิ่งเนี้ยให้เอมพัตตีหรือว่าให้ความเห็นอกเห็นใจให้ความรักกับเขา
อืม อืม
มันเลยกลายเป็นความไม่เข้าใจกัน จากแบบเรื่องของผีปอบคือ concept เรื่องผีปอบก็เหมือนกันอะ
อืม
เราคิดว่า concept เรื่องผีปอบกับการเรื่องมองคนชายขอบมองศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเลย
อืม
อันนี้แป้งเห็นด้วยไหมหรือว่ายังไง
ใช่มันก็ คือมันก็ด้วยหลายๆอย่างด้วยความโปรของ เราจะเรียกว่าโปรได้ไหมนะ คือมันก็พยายามจะให้คนนับถือศาสนาแล้วก็มีแบบนิกายต่างๆ เถรวาทหรืออะไรอย่างนี้ที่เป็นการเลือก
อือหือ
ในการนับถือศาสนาใช่ไหมคือ มันก็อยู่ในสังคมด้วยแหละแล้วกลายเป็นว่าถ้า นับถือศาสนาอื่นเป็นศาสนาใหม่เนี่ยมันก็แปลกพอสมควรแล้วทีนี้มันมีประเด็นเกี่ยวกับการเมืองเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอคติทางศาสนาหรืออคติทางชนชาติด้วยซ้ำไปเพราะว่า
อืม อือหือ
เออ เหมือนประเทศไทยก็มีการพ r พ a กันดาเกี่ยวกับการเป็นไทย
อือหือ
อย่างหนักแน่น
อือหือ
ความเป็นไทยความเป็นคนไทยมันก็เลยกลายเป็นว่า คนไทยต้องคู่กับศาสนาพุทธ
อือหือ
พอมี ประเทศอื่นเข้ามาหรือศาสนาความเชื่ออื่นๆจากที่อื่นมามันอาจจะเกิดอคติทางชนชาติอย่างรุนแรงอคติทางศาสนาอย่างรุนแรงก็ไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นก็ได้ตอนนี้ก็ยังมี
อือหือ อือหือ
ใช่ไหมล่ะอืม
อือหืออืม
มันก็ยังส่งต่อมาจนถึงทุกวันนี้เลยด้วยซ้ำไป
อืมเนาะ
อืม
ก็ขอสรุปให้ฟังก่อนว่า นี่แหละคือการเดินทางของบ้านผีปอบของผีปอบปอบไนเซชันหรือการกระบวนการทำให้เป็นปอบ
อืม
ในคนในหมู่คนชุมชน จนสู่ชุมชนคาทอลิกและจะนำไปสู่เรื่องราวที่เราจะพูดใน EP ถัดไปนะฮะ
อืม
ซึ่งเราก็จะขออุบอิบไว้ก่อนนะครับแล้ววันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องที่เปิดเรื่องราวเกี่ยวกับมรณสักขีมาซึ่งมันก็จะอยู่ในชุดซีรีส์ที่เราจะอัดลงและพูดไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับนี้ว่าที่ไปที่มาและจุดจบเรื่องนี้และเมื่อเราถอดบทเรียนออกมาแล้วเรื่องนี้สอนอะไรเราโศกนาฏกรรมเนี้ยเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งก็เดี๋ยวรอติดตามต่อใน EP หน้านะครับก็สำหรับวันนี้ผมนาวีอาชวิอินหาครับ
แป้งวิสัญญางามนาค่ะ
พวกเราสองคนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ